ต่อต้านแดงเดือด แต่ NBA บอกไม่เห็นด้วย การเปลี่ยนกฎนี้ทำให้คนดูน้อยลง แต่ทำให้โลกดีขึ้น What's up? สูง สวย มืด วันนี้มีช็อตเด็ดของบาสเกตบอล NBA ฮะ ปกติแล้วทุกวงการจะแคร์เรตติ้งคนดูแต่บาส NBA ได้มีการเปลี่ยนกฎซึ่งโลกสู่ฮกเพราะว่าการเปลี่ยนกฎนี้ทำให้คนดูน้อยลง แต่ทำให้โลกดีขึ้น เขาทำอะไร ฟุตบอลควรจัดไปหรือไม่แชมป์จัดไป ยิ่งสูง ยิ่งหนาวทำสิ่งที่ถูกต้อง now ทำไมนักบอลที่ดังแค่ไหนอยากจะถ่ายรูปกับนักบาสเกตบอล และทำไมฟุตบอลอาจเกิดที่อังกฤษ แต่ตอนนี้ชาวอเมริกันกลับเป็นเจ้าของทีมใหญ่ๆ แชมป์จัดไป 3 ช็อตเด็ดคนบินได้ เก๋าไม่กุย ดับไฟดราม่าแต่ต้นลม สังคมตอนนี้หลายคนอาจมองว่าเกมกีฬาเดือดคือดี นักกีฬาผลักกันชกกันหัวบี้กันเป็นเสน่ห์ แต่บาสเกตบอลบอกโอ้ มันโบแล้ว ตกยุคแล้ว ถ้าคุณจะอยู่ได้แค่เรตติ้งด้วยความรุนแรงก็ไม่ต่างกับพวกอินฟลูโชว์หยาบโชว์ดากโชว์นม NBA ประกาศลดความรุนแรงแม้เรตติ้งจะร่วง จังหวะปะทะที่อาจจะจุดไฟอารมณ์ให้ทั้งสองฝั่งใส่กัน กรรมการจะต้องเป่าฟาวล์ทันที จังหวะมีการดังใส่กันปังปังปัง แล้วต่อด้วยท่าทางเย้ยหยันซึ่งคนชอบกัน หากใครทำโดนลงโทษ NBA ต้องการหยุดสโลแกนกีฬาคือสงคราม ต่อให้แรกๆคนดูอาจจะไม่ชอบก็ตาม